สวัสดีครับทุกคนก็ นี่เป็น part สุดท้ายของโปรเจกต์ Zero to Hero นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้อัปเดตมานาน ก็เป็นระยะเวลาประมาณ สอง สัปดาห์จากที่เราเริ่มโปรเจกต์นะครับ ก็คือ ผมเริ่มตัวนี้ Bone Shatter จากศูนย์เลย ไม่มีเงินเลย ใช้ของทั้งตัวประมาณเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย C มั้งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด นะครับ แล้วผมก็ตั้งเป้าหมายว่า กี่วันผมจะได้ Mage Blood ก็วันนี้ผมได้แล้ว กับเงินติดตัวเลยอีก สิบห้า ดี วาย นะ Mage Blood ก็ สองร้อย กว่า ดี วาย ก็ระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นเยอะมากนะครับ ผมก็อัพบิวนี้ไปจนสุดแล้วแหละ ก็คิดว่า คงจะไม่อัพอะไรต่อแล้ว สุดแล้วจริงๆ ทุกอย่าง นะครับ ระหว่างทางผมก็ได้สอนนู่นสอนนี่สอนนั่นกับเพื่อนๆไปด้วยนะครับ ระหว่างที่ทำโปรเจกต์นี้ก็คงไม่ได้โหมฟาร์มทั้งวันอะไรขนาดนั้น เอาเงินไปอัพของแล้วก็มีแอบไปทำบิวใหม่อยู่สองบิวด้วยระหว่างทาง นะ ก็ ล้มลุกคลุกคลานซื้อการ์ดนู่นนี่นั่นมากดพังไปหลายรอบอยู่ ก็อย่างที่อัปเดตไปให้ดูนะครับ แต่ว่าก็ วันนี้ก็ได้มาแล้ว Mage Blood หนึ่งเส้น ก็ใช้เงินจากศูนย์เลย เป็นระยะเวลาประมาณ สิบ กว่าวันนะเนาะ ผมก็ขอประกาศปิดโปรเจกต์ไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วก็ หลังจากนี้ผมก็จะพยายามอัพคลิปสอนนู่นสอนนี้สอนนั่นเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามผมด้วย แล้วก็ สามารถเข้าไปจอย Discord ผมได้เพื่อมาพูดคุยกันนะครับ ใน Discord ก็จะมี รายละเอียดทุกบิวเลยที่ผมทำนะครับ แปะเป็น ฟอรัมไว้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไป เลือกดูเลือกเล่นตามกันได้ สำหรับลีกหน้าผมก็จะพยายามวางแผน Starter Build สัก สองสาม build ให้เพื่อนๆมาเลือกเล่นกันนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แต่ว่า ถ้ายังไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ โอเค วันนี้ผมไปก่อน แวะมาอัปเดตแค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ